บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนวันที่ 1 เมษายน 2563 มีเงินเข้าทั้งหมด 3 รายการ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ สวัสดีค่ะ พบกับ Tida Channel อีกเช่นเคย วันนี้ Tida Channel มาแจ้งข่าวพี่ๆน้องๆชาวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนทุกคนว่าวันที่ 1 เมษายน 2563 มีเงินเข้าทั้งหมด 3 รายการและไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ เรามาเริ่มที่รายการที่ 1 นั่นก็คือ ค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค หรือค่าซื้อสินค้าของใช้ในครัวเรือน คนที่ได้ 200 ก็ได้ 200 เหมือนเดิม คนที่ได้ 300 ก็ได้ 300 เหมือนเดิมนะคะ ไปซื้อของตามร้านค้าธงฟ้าประชารัฐได้เลย เดี๋ยวนี้รถตลาดที่เป็นรถขายของอะค่ะ เขาก็เป็นร้านธงฟ้าประชารัฐนะคะ เขาจะติดสติกเกอร์ไว้ข้างรถสะดวกสบายมากๆเลย ค่าที่ 2 นั่นก็คือค่าก๊าซหุงต้ม 45 บาทครัวเรือนต่อเดือนนะคะ อันนี้ถ้าเราจะไปซื้อก๊าซหุงต้มถุงเงินจะต้องไปร้านแก๊สที่เขามีแอปพลิเคชันถุงเงินประชารัฐนะถึงจะซื้อได้ แบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ค่าที่ 3 นั่นก็คือค่ารถโดยสารประจำทางหรือค่าเดินทางนั่นเองแบ่งเป็นค่ารถเมล์ค่ารถไฟฟ้า 500 บาทต่อคนต่อเดือน ค่ารถบขส 500 บาทต่อคนต่อเดือน และค่ารถไฟ 500 บาทต่อคนต่อเดือน ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ และอีกหนึ่งค่าที่จะแจ้งเพิ่มเติมในกรณีที่ยังไม่ทราบนะคะ แต่ส่วนใหญ่ทราบกันหมดแล้วแหละ นั่นก็คือเงินคนแก่ 50 บาท 100 บาทในบัตรคนจน เขาจ่ายให้ตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม 2563 นะคะ ลองไปกดมาใช้กันดู อันนี้กดเป็นเงินสดได้นะ เงินคนแก่ วันนี้ Tida Channel มาแจ้งข่าวพี่น้องชาวสวัสดิการแห่งรัฐเท่านี้ไปก่อน บ๊ายบาย ใจเจียน